พีเคปิยวัฒน์เปิดใจ 3 ความหวังกลับมารีเทิร์นโยเกิร์ต ยังหวังดีและรักเหมือนเดิม หลังจากที่ก่อนหน้านี้พีเคปิยวัฒน์ได้เผยว่าจะไม่ยุ่งกับโจลี่เหงียน นางแบบสาวชาวเวียดนามแล้ว และไม่มีทางกลับไปแน่นอน แต่งานนี้หลายคนก็ยินดีกับอดีตภรรยาโยเกิร์ตณัฐชาที่ออกมาจากจุดนั้นได้แล้ว ต่อมาค่ะพีเคได้ออกมาเผยถึงอดีตภรรยาโยเกิร์ตณัฐชา ถ้าจะกลับมาเดี๋ยวคุยกันใหม่ โดยพีเคปิยวัฒน์ได้เปิดใจถึงโอกาสที่จะกลับมารีเทิร์นกับโยเกิร์ต โดยพีเคได้เผยว่าเรายังคุยกันตลอด ยังดูแลหมาด้วยกัน ตนถามเสมอว่าจีบใหม่ได้ไหม โยเกิร์ตก็ตอบว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ถามว่าตนมีความหวังไหม มันก็หวังจะได้ใช้ชีวิตด้วยกัน โยคือคนที่ตนอยากเห็นหน้าในทุกเช้า ตนยังหวังดีและรักเขาเหมือนเดิม ที่ผ่านมาตนรู้ว่าตนพลาด ตนขอโทษและยอมรับผิดตลอดเวลา ตนยอมรับทุกๆอย่าง ตอนนี้ตนหวังว่าจะจีบโยเกิร์ตอีกครั้ง หวังว่าจะกลับมาเป็นครอบครัว และหวังว่าจะตื่นมาเห็นหน้ากันทุกเช้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ